คุณอะไปรู้คุณอะวันนั้นไปเจออาอายมาใช่ไหมอาอายก็เล่าให้ฟัง
อืมอืม
แบบแอตลาสอะชอบมากแต่ว่าเหมือนละเขาจะนัดกันไปอาบแสงจันทร์อะพี่กันคุณก็แบบว่าโอ้โห
ฮะ จริงเหรอ
เขา เลยสักอย่างแหละอะไรสักอย่างเนี่ยในถ้ำหรืออะไรเนี่ยแหละอย่างแบบพี่ภูมิอะแต่ว่า อาอายถามว่าเออจะไปไหนอะไรเงี้ยบอกอ๋อเดี๋ยวไปซื้อพวงมาลัยเอ้ยใช่ใช่อะไรเงี้ยวันพระอะไรเงี้ยคุณรู้สึกแบบ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองดูบาปมากจริงๆอะเพราะว่าวันพระทำแบบพี่ภูมิเลย ใช่แบบว่า
เฮ้ยแต่เขาดูแบบว่าแบบเป็นสายแบบธรรมะแบบสายแบบธรรมะจริงๆอ่ะแล้วแบบมีความเป็นมูด้วยใช่ไหมแบบดูจริงจังมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมมิวอนใช่ปะ
ก็
มันคือ
นิดนึงครับ ผมไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแบบพี่เจษพี่ภูมิพี่จูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสายธรรมะธรรมโมนิดนึงครับ
อืม
ไว้
แล้วเรา
นี่ไงโชกุนมาแล้วไง
แลบทำบุญกันนะครับ
โอ้ยินดีครับยินดีครับพ็อกซี่ยินดีครับอยากมาก พ็อกซี่อยากทำบุญมากฮะ หลังๆไม่ค่อยได้ไปทำบุญเลยครับผมดีครับดีครับดีครับ
ที่ทำบุญบ้างเหอะ บอกว่าทำบุญบ้างเหอะ
อันนี้บอกพี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ใช่
ว่าขึ้น